ขึ้นแล้วทุกคนดูแล้ว ลมกี่เปลี่ยน ลมจะเปลี่ยน เฮ้ยทุกคน ทุกคนเล่นี่ นี่ชนปูนแล้วเบอร์
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าว ตัวนี้ก็จะเป็นว่าวแข่งสุดบังเอียดนะครับที่ ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เพราะบังเอียดก็ไม่เคยเห็นมาก่อนบังเอียดตั้มมั่ว หลายคนที่เขาบอกว่า มั่วแล้ว มั่วให้สุด อย่าหยุด ที่มั่วไม่สุด เพราะถ้ามันไม่สุดเราก็ไปหมุนที่สนามฮะ บังเอียดจะไม่ได้เลยว่าปีที่แล้วบังเอียดหมุนอยู่กี่รอบหมุนแล้วรอบมาแล้วทีเออเดี๋ยวปีนี้บังเอียดจะมาดูว่าสุดนี้ จะล้างเกได้หรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วล้างไม่ได้หมุนอยู่ใต้ดินฮะ ก่อนที่จะไปรับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้บังเอียดด้วย ไม่แน่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไปแข่งที่ตรังนะครับทุกคน เพราะตัวนี้บอกเลยว่ามันต้องมาแรงขึ้นแล้วเอาไม่ลงเพราะมันอยู่ปลายไม้สวยมามา
เอาเลยหน้าจอแตกเมื่อไหร่บังเอียดเครื่องไหนแล้วนี่
อย่างนั้นแหละ
เห็นหน้าจอแตก
ลูกเหยียบ
ละ อย่าปือโดยร่วงเว้ย
เชือกอยู่ตรงนี้เชือกอยู่ตรงนี้อย่างเดียวหมัดใช่ไหม
ดิ
ได้อีกหมัดดิ ถ้าถือกล้องแล้วก็ถ้าถือเชือก
จัดไปน้องๆ
เดี๋ยวมึงจัดการเองที่เหลือ
บังหมัดจะอยู่ในที่ร่มแล้วทุกคนเพราะเมื่อวานบังหมัดโดนหนัก
ได้มึงใจ มึงใจดูก่อนมันเลยนี่สวยนะมัน
เข้ากับเสื้อพอดีเลยบังเอียดเออ
เข้าไหน
เข้ากับเสื้อบังเอียด
เดี๋ยวมึงเอาวัวเชือกก่อนมา มาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ถามว่านะ ไม่รู้มันไหนนะแต่ว่านะ ป้าแทบไม่ต้องตรงนี้ ไม่มีคำว่าเอก หางเดียวตึงนะเขียนว่าอะไรตรง ที่โบแดงเนี่ย
บังหมัดจะนั่งกุมเชือกไว้เฉยๆ
มึงหมัดบอกว่ามึงเอียด ถ้ามึงทำแบบนี้เงียบมึงหมัดไอ้ปลาไปตั้งไงเดี๋ยวว่า มึงหมัดท่าเลยนะ ว่ามันจะสุดหรือมันจะอยู่ที่ที่ตรงไหน คือวันนี้ก็พูดเอาจริงๆลมไม่ก็ทะเลงเนาะ
แล้วล่ะ ไม่รู้ไอ้เก่งปือก็ก็แข่งว่าวแล้วยังลมปือวะ
มาลุ้นกันว่าเลขเลขเลขมันจะตึงไหมนะมันนะ
มาดูกันทุกคน
ตึงปล่อยขดเลยนะมันนะ
ใช่ ถ้าเกิดร่วงเอาหมัดทิ้งคนเลยนะ ไปเลย มังเอียดวิ่งไปนู่นแล้วทุกคน โอเคยังมาเก็บสายแป๊บนะทุกคน เดี๋ยว โอ้ บนจากนั้นแหละ ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อน อยู่งั้นเลย นู่นทุกคน ถึงขอดเลยทุกคนเออ แหกไว้ อืมถึงขอดเลย ทิ้งไปรอบเลยหนึ่งคน นะ <laughs> ทิ้งไปแล้วหนึ่งรอบทุกคน พระเทพอ่ะ แหกแล้วเห็นว่า บังเอียดบอกว่าขอเวลาสองนาทีน้องๆ ไม่รู้เกิดปัญหาอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้วทุกคนดูแล้ว ลมกี่เปลี่ยน ลมจะเปลี่ยน เฮ้ยทุกคน ทุกคนเล่นี่ นี่ชนปูนแล้วเบอร์ ไม่พ้นไม่ถึงปูน บอกแล้ว
เป็นไง
หาไม่พบ
บังมา
บอกแล้วไม่ลงอือ
ฉันไม่บังมา
อือ
ว้าว
อือ
มาดู
บังหมัดบอกแล้วว่าชุดนี้ไม่ลงบังหมัดเคยทำแล้วอือว่าพลือ
แต่ชนไม่ชนเลย
แต่ว่านั่นแหละมันจะชนไม้มันขึ้นมาขึ้นอยู่
มันชนไม่ชนแล้วมาแล้วล่ะ
เนี่ย
ชนไหมล่ะ
เนี่ยชนปูนแล้วอือ
ชนแล้วว่ะ
อือน่ะชนปูนแล้ว
เล่นกับมึงอย่าทิ้งมาด
น่ะ
มาด
อยากเอาตา
เล่น เล่นกับมึงอย่าทิ้งมาด
หนักเอาตาเอาละ
มาดเล่นกับมึงอย่าก่อน
ไม่แล่
มาด ลอยสิ บังมาด
ไม่ลงเห็นไหม
มีว่าแข่งไหมมึงเอียด
มันบอกแล้วชุดนี้ไม่ลง
ทุกคน รอพาจะแข่ง
ไม่ลงพืชนี่
บังเอียดแต่ใช้ตัวนี้ไปแข่งคุณโร
ได้เปรียบเป็นไงเด้อ
บังมาดรู้ทำไมว่าที่มันอยู่บนนั้น เออพังลาวก็เลยตรง
ไม่พัง โอ้หล่อลมแรงหนักเงี้ยเด้อ โอ้ยบังเอียด โอ้ยบังเอียด รอดบังเอียด เฮ้ย
เรียนลงมาดูการเล่น
เอาลงเอาลงเอียดลมแรงเกินเอาลงลง
ลงมาบังเอียดสั่งให้มันขึ้นมาสักทีเลย
หล่อ โอ้ใจหายใจคว่ำ
โอ้โหนะตัวนี้มาดู
นะ
เป็นตัวแรก
นี่นี่มึงเอียดมามามาใต้นี่ มาใต้นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะถึงขอบปูนนี่ไหมนะทุกคน
อืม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 วางป้อย
ลองมาดูเชือกอือนี่เชือก
วางป้อยพ้นแล้วมาดูจีลงแล้ว
อืม อืม ลงไหมไม่ลง
ไม่ลงมาดูจริง
บอกแล้วสูตรนี้เนี่ยแล้วมาทำขึ้นข้างบ้านบังเอียดจะไม่ได้เออ โลปีกมันจะหัก โอ้บังเอียดลงความแรงยาว โลทุกคน
ผ่านแล้วสูตรบังเอียดลงมาเดี๋ยวไงจะทำให้ดีเลยส่งไว้ดีเพราะตอนนี้รู้ไหมทำไม
ใช่
หัวหลุดหัวหลุด
หัวหลุดบังหมัดว่าแล้ว
มันลงนิ่งอยู่
บังหมัดว่าแล้วหลุดแน่
ถ้าหัวเบอร์นะทุกคนบอกเลยว่ามึงมาก็สู้บังเอียดไม่ได้
ไม่ลงเลยว่าโยม
แล้ว แล้วเป็ดก็ไม่หักกัน
คือไม่ลง
หมันแล้วไม่ไม่พลิกหัวมาเลย เอาตาเลยนะหัวพ้นไหม
เขาเรียกว่าได้เปรียบแล้วนี่ขึ้นไปหมุนอยู่ข้างบนนู้นของเพื่อนบนขึ้นตกขึ้นตกของเมียขึ้นไปรออยู่เลย
มันเลย นี่ขนาดเราไม่มีเย็นข้างล่างบนนั่น น้องมาเนาะ
ไม่มี
นั่นแหละมันอยู่บนนั้นเลยที่ว่ามันอยู่บนนั้นเพราะว่าหัวมันไม่ได้ได้ได้ขนาดนี้มัน
เมียตูเงีย
จริงเหรอเรียบร้อยไป
เดี๋ยวก่อนเลย
เลยรับเลยยังเอามาเดียว
ไม่รับทำไม
โอเคไปคลิปก่อนดีกว่ามันอ่ะ
อ่ะเอาเลยเหล่าเงียดบ่เมียตูอีกหน่อยปิดคลิปเลย
ไม่ได้มัน มีนัดของมัน
ลงได้ไหม
ไม่รู้โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็โอเคแล้วถือว่าผ่าน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ แชร์หนึ่ง subscribe พบบังเอียดเสียนว่าวได้ไหมหน้าตอนนี้ก่อน
โอ้ย สวย
ไม่มีคำบังต้น มาบังเอียดรับครับ